หลายปีที่แล้วเราเคยเห็นภาพยนตร์เรื่อง Victoria and Abdul หรือราชินีกับคนสนิทที่ออกฉายตามโรงหนังบ้านเราใช่ไหมครับ ซึ่งนั่นเป็นข้อมูลจริงๆนะครับมาจากประวัติศาสตร์จริงที่ดัดแปลงมาจากหนังสือ Victoria and Abdul The True Story of the Queen's Closest Confidant ของชราบานีบาซู นักข่าวที่ค้นพบเรื่องราวของชายชาวอินเดีย ชื่อว่าอับดุลคาริม ชายสามัญชนชาวอินเดียที่เคยรับใช้ใกล้ชิด สมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรียแห่งอังกฤษ ก่อนที่เรื่องราวของเขานะครับจะถูกทางราชสำนักเผาทำลายทิ้งเกือบทั้งหมดทำให้เขาเคยสูญหายเป็นในหน้าประวัติศาสตร์ อับดุลคาริมเป็นใคร อับดุลหรือชื่อเต็มๆนะครับโมฮัมเหม็ด อับดุลคาริมเป็นชาวอินเดียนับถือศาสนาอิสลาม เกิดในปีคศ 1863 นะครับในยุคที่อินเดียเป็นอาณานิคมของอังกฤษแล้ว เขาเคยทำงานเป็นเสมียนในเรือนจำกลางเมืองอัครา รัฐอุตตรประเทศ ซึ่งนักโทษของเรือนจำนี้นะฮะขึ้นชื่อเรื่องทอพรมได้งดงาม ในปี 1886 นะครับเรือนจำได้นำนักโทษและผลงานการทอพรมไปจัดแสดงที่เซาท์เคนซิงตันในอังกฤษ ตอนนั้นอับดุลไม่ได้ไปด้วยนะครับแต่ได้ช่วยผอ.เรือนจำจัดการเรื่องการเดินทางและช่วยเลือกของที่จะนำไปทูลเกล้าเป็นของขวัญถวายแด่สมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรียซึ่งทรงเป็นจักรพรรดินีนาถแห่งอินเดียด้วยอีกตำแหน่งส่วนราชินีวิกตอเรียไม่เคยเสด็จพระราชดำเนินเยือนอินเดีย แต่ทรงสนพระทัยในแผ่นดินอินเดียมากๆจึงรับสั่งให้ผอ.เรือนจำนะครับจัดหาชาวอินเดีย2คนมาเป็นข้ารับใช้ในพระราชพิธีกาญจนาภิเษกหรือ The Golden Jubilee เฉลิมฉลองที่พระองค์ทรงครองราชย์ครบ 50 ปีในปี 1887 ซึ่งหนึ่งในผู้ถูกเลือกคืออับดุลคาริม พอพระราชพิธีเสร็จสิ้นนะครับอับดุลก็มาเป็นข้ารับใช้ของราชินีวิกตอเรียโดยราชินีซึ่งขณะนั้นทรงมีพระชนมายุ 68 พรรษาเสด็จไปประทับณตำหนักออสบอร์นที่นั่นนะครับอับดุลได้ปรุงแกงกะหรี่ไก่กับดาลกับข้าวพิลาฟถวายราชินีซึ่งท่านเองก็ทรงประทับใจอย่างมากด้วยความที่ราชินีวิกตอเรียก็สนพระทัยในวัฒนธรรมอินเดียจึงทรงให้อับดุลสอนภาษาอูรดู รวมถึงทรงสอบถามพูดคุยเรื่องวิถีชีวิตของผู้คนในอินเดียจากอับดุลด้วยนะฮะคุณบาซูที่ค้นคว้าเรื่องราวของอับดุลและราชินีวิกตอเรียเนี่ยพูดถึงสาเหตุที่อับดุลกลายเป็นคนใกล้ชิดของพระองค์อย่างรวดเร็วเอาไว้ว่าเป็นเพราะว่าอับดุลพูดคุยกับราชินีอย่างใกล้ชิดใส่ซื่อในแบบที่เพื่อนมนุษย์คนหนึ่งจะคุยกันไม่มีการเว้นระยะห่างกับพระองค์เหมือนที่ข้าราชบริพารหรือพระญาติทำกับพระองค์นะฮะ ทั้งสองสนิทกันอย่างรวดเร็ว และอับดุลก็ได้รับการเลื่อนขั้นเป็นมุนชี หรืออาจารย์ของราชินีวิกตอเรีย จากนั้นก็เป็นเสมียนให้คำแนะนำเกี่ยวกับอินเดียถวายพระราชินีวิกตอเรีย และกลายเป็นราชเลขาธิการที่ติดตามราชินีไปยังประเทศต่างๆ ในจดหมายสนทนาระหว่างทั้งสอง ราชินีวิกตอเรียสนิทสนมกับอับดุลถึงขนาดลงท้ายจดหมายว่า dearest mother หรือ your loving mother ที่แปลว่าจากแม่ผู้เป็นที่รัก ซึ่งนับเป็นความสัมพันธ์ที่น่าสนใจมากเพราะด้วยความต่างของอายุ ราชินีวิกตอเรียจึงมองอับดุลเหมือนลูกชาย และราชินียังให้จิตรกรชื่อดังหลายคนนะฮะวาดภาพของอับดุลเอาไว้อีกหลายภาพ อับดุลกลายเป็นนายแบบชาวตะวันออกคนแรกให้กับจิตรกรหลายๆคนที่เคยแต่วาดภาพชาวตะวันตกเสียด้วยนะฮะ และภาพวาดเหล่านั้นนะฮะต่อมาก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของการรื้อฟื้นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ การมีอยู่ของชายชื่ออับดุลคาริม หลังถูกราชสำนักลบตัวตนให้หายไปจากหน้าประวัติศาสตร์นานนับร้อยปีนะฮะแต่ว่าเพราะความสนิทสนมกับพระราชินีในตอนนั้นนะฮะอับดุลถูกอิจฉาริษยาโดยข้าราชบริพารในราชสำนักอังกฤษ ไม่ว่าจะเป็นจากการพระราชทานเหรียญตราเกียรติยศ การจัดให้คาริมร่วมโต๊ะอาหารเดียวกับพวกเขาที่ถือว่าเป็นชนชั้นสูง และคนในราชสำนักในตอนนั้นนะครับมองว่าชาวอินเดียเนี่ยเป็นคนป่าเถื่อนไม่มีอารยะ ซึ่งในตอนนั้นนะครับพวกเขาไม่สามารถที่จะทำอะไรอับดุลได้ แต่พอเข้าช่วงปลายทศวรรษ 1890 นะครับราชินีวิกตอเรียทรงมีพระพานามัยแย่ลงเรื่อยๆ และสุดท้ายนะครับพระราชินีนาถวิกตอเรียผู้ทรงดำรงตำแหน่งจักรพรรดินีนาถแห่งอินเดีย สวรรคตเมื่อวันที่ 22 มกราคม ปี 1901 พระชนมพรรษา 81 พรรษา เจ้าชายเอ็ดเวิร์ดนะครับรัชทายาทก็ขึ้นครองราชย์เป็นสมเด็จพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ 7 ทรงมีพระบรมราชานุญาตให้อับดุลเข้าเคารพและดูพระบรมศพเป็นคนสุดท้ายก่อนปิดหีบพระบรมศพ แต่หลังจากนั้นนะครับพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ 7 รับสั่งให้เจ้าหน้าที่เข้าค้นพระตำหนักฟรอกมอร์คอตเทจที่อับดุลและครอบครัวพำนักอยู่นะฮะทรงให้นำจดหมายที่ราชินีวิกตอเรียเขียนติดต่อกับอับดุลออกมาเผาทิ้งทุกฉบับ และทรงมีพระราชบัญชาให้อับดุลและครอบครัวเดินทางกลับอินเดียทันที ส่วนเจ้าหญิงเบียทริสพระราชธิดาในราชินีวิกตอเรียก็รับสั่งให้ทำลายหลักฐานที่พระราชมารดาทรงบันทึกถึงอับดุลทั้งหมด อับดุลคาริมใช้ชีวิตอย่างสงบที่เมืองอัคราบนที่ดินที่ราชินีวิกตอเรียพระราชทานให้เขาได้รับเงินบำนาญจากอังกฤษและจากไปเมื่อวันที่ 20 เมษายน ปี 1909 ขณะที่อายุเพียง 46 ปี ถึงแม้หลักฐานที่เป็นจดหมายที่ราชินีวิกตอเรียเขียนถึงอับดุลจะถูกเผาไปหมดนะครับ แต่บันทึกที่ราชินีวิกตอเรียเขียนเป็นภาษาอูรดูยังไม่ถูกทำลาย บันทึกเหล่านั้นคือแบบฝึกหัดที่ราชินีวิกตอเรียทำขึ้นมาเพราะอับดุลเป็นครูสอนภาษาอูรดูให้ราชินีวิกตอเรีย บันทึกพวกนั้นจึงกลายเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่คุณชราบนีบาซูนักข่าวที่สนใจในเรื่องราวของอับดุลคาริม เรียนรู้เรื่องราวของอับดุลและราชินีผ่านบันทึกเหล่านี้ ที่ผ่านมาไม่เคยมีใครล่วงรู้นะครับ แม้จะมีบันทึกนี้อยู่ก็เพราะส่วนหนึ่งน่าจะมาจากว่าชาวตะวันตกส่วนมากไม่รู้ภาษาอูรดู ย้อนกลับมาที่ภาพวาดนะครับ ภาพวาดของอับดุลกลายเป็นจุดเริ่มต้นการค้นหาชายอินเดียที่สูญหายไปในประวัติศาสตร์ เพราะคุณบาซูนะครับในปี 2003 เข้าชมตำหนักออสบอร์นที่ Isle of Wight ซึ่งเคยเป็นบ้านพักส่วนตัวของราชินีวิกตอเรีย ระหว่างที่ท่องเที่ยววันหยุดกับครอบครัวนะครับจนไปพบกับภาพวาดของอับดุลในตำหนัก เธอสังเกตเห็นว่าชายชาวอินเดียคนนี้เนี่ยดูเหมือนจะเป็นเพียงข้ารับใช้ แต่ว่าถูกวาดอย่างวิจิตรบรรจง และมีหนังสืออยู่ในมือ เหมือนเป็นภาพของชนชั้นสูง แล้วพอคุณบาซูไปชมในห้องพระสำอางของราชินีวิกตอเรีย เธอพบกับรูป2ใบครับ หนึ่งในนั้นเป็นของจอห์นบราวน์มหาดเล็กคนสนิทของราชินีวิกตอเรีย และอีกใบเป็นภาพของอับดุลคาริม ทำให้คุณบาซูรู้ทันทีว่าอับดุลเป็นคนสำคัญ เป็นคนพิเศษของราชินีวิกตอเรียทำให้คุณบาซูเริ่มต้นค้นหาความจริงเกี่ยวกับชายชาวอินเดีย ที่เคยอยู่ใจกลางราชสำนักอังกฤษ โดยคุณบาซูค้นหาจนไปเจอกับบันทึกส่วนตัวของอับดุลคาริม ที่อยู่ในการครอบครองของครอบครัวลูกหลานของอับดุล ที่อาศัยอยู่ในปากีสถานหลังการแยกประเทศด้วยครับ จึงเป็นที่มาของหนังสือและภาพยนตร์ชื่อดังในเวลาต่อมา และทำให้ประวัติศาสตร์ได้จดจำคนสามัญที่เคยใกล้ชิดควีนวิกตอเรียและเคยถูกลบออกจากประวัติศาสตร์จนถึงวันนี้ครับ